ปั่นไซด์โค้งทุกเรื่องราวปั่นๆของฟุตบอล by 345 Sport
ก่อนไปดูเรื่องราวทั้งหมดฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งตั้งเป็นรายการโปรดเพื่อจะไม่พลาดทุกคลิปของปั่นไซโค้งด้วยนะครับ
อัปเดตเรื่องราวลูกหนังปั่นๆทั้งสั้นทั้งยาวกับเราชาวปั่นไซโค้งสำหรับซีรีส์ฟุตบอลวันนี้ขอนำเสนอในเรื่องราวเชลซีมีลุ้นเทนฮากไฟเขียวโรนัลโดเชิญย้ายช่วงปีใหม่ลุ้นมันเหมือนอยู่ในสนามจริง by 345 Sport สถานการณ์ของคริสเตียโน โรนัลโดนะครับซูเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยตอนนี้ดูไม่ค่อยจะสู้ดีเอาเสียเลยนะครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยตกเป็นตัวสำรองให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเวลา 5 เกมติดต่อกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเข้าไปแล้วครับโดยตอนนี้นะครับสื่อมวลชนต่างๆก็พุ่งประเด็นนะครับไปที่การย้ายทีมของคริสเตียโน โรนัลโดกันอีกครั้งหนึ่งครับโดยนอกจากบรรดาสื่อมวลชนนะครับสายฟุตบอลที่ต่างเล่นข่าวของคริสเตียโน โรนัลโดแล้วนะครับก็มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษากายนะครับที่ออกมาพูดถึงกรณีของคริสเตียโน โรนัลโดที่ถูกจับเป็นตัวสำรองแล้วก็ไม่ได้ลงสนามในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป3-6นะครับโดยผู้เชี่ยวชาญด้านภาษากายเนี่ยบอกว่าโรนัลโดเนี่ยกำลังไม่ happy อย่างยิ่งกับสถานการณ์ของตัวเขาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดณเวลานี้ครับดาเรน สแตนตันครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษากายนะครับได้ออกมาวิเคราะห์อากับกิริยา reaction ของคริสเตียโน โรนัลโดนะครับที่แสดงออกมาตลอดที่อยู่บนม้านั่งสำรองครับในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่โดนแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยถล่มยับเยินถึง6-3นะครับโดยดาเรน สแตนตันนะครับบอกว่าโรนัลโดเนี่ยเขายิ้มข้างเดียวนะครับใบหน้าด้านซ้ายรอยย่นแก้มเนี่ยพองขึ้นนะครับนี่คืออารมณ์ของการดูถูกครับดังนั้นโรนัลโดกำลังรู้สึกถึงการโดนดูถูกเหยียดหยามนะครับดังนั้นเขาเองไม่มีความสุขแล้วก็มีอาการโกรธเล็กน้อยด้วยมีความหงุดหงิดแล้วก็ไม่อดทนต่อสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับในขณะที่เขาเองนั่งอยู่บนม้านั่งสำรองเห็นได้ชัดว่าโรนัลโดไม่มีความสุขที่ไม่ได้ลงเล่นและก็รู้สึกสิ้นหวังเป็นอย่างยิ่งครับนอกจากนี้นะครับโรนัลโดยังเอามือกุมใบหน้าซึ่งเป็นสัญญาณคลาสสิกเลยครับของความคับแค้นความคับข้องใจครับโดยดาเรน สแตนตันผู้เชี่ยวชาญด้านภาษากายนะครับยังระบุต่อด้วยนะครับบอกว่าเขาเนี่ยคิดว่าโรนัลโดกำลังคิดว่าทำไมเขาถึงยังคงนั่งอยู่ในม้านั่งสำรองแล้วก็ไม่ได้อยู่ในสนามในช่วงเวลาสำคัญในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แบบนี้ครับดังนั้นโดยรวมแล้วโรนัลโดไม่มีความสุขแล้วก็เกิดขึ้นในหลายๆเกมนะครับโรนัลโดดูใจร้อนแล้วก็หงุดหงิดโมโหมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาครับนั่นก็คือบทสัมภาษณ์ของผู้เชี่ยวชาญด้านภาษากายนะครับที่ออกมาวิเคราะห์พฤติกรรมของคริสเตียโน โรนัลโดที่ตกเป็นตัวสำรองของแมนยูมาแล้ว 5 เกมติดต่อกันครับในขณะที่เจมส์ ดักเกอร์นะครับผู้สื่อข่าวจาก The Telegraph นะครับก็ออกมาเปิดประเด็นทันทีเลยครับว่าโรนัลโดยังคงมองหาโอกาสในการย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่จะถึงนี้เลยครับโดยมีรายงานนะครับว่าโรนัลโดต้องการ หาโอกาสลงเล่นมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะเรียกความมั่นใจแล้วก็เรียกฟอร์มให้กับตัวเองครับก่อนจะไปรับใช้ทีมชาติโปรตุเกสในศึกฟุตบอลโลกปลายปีนี้ที่ประเทศกาตาร์ครับและก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับสำหรับแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าหลังจบศึกฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์ปลายปีนี้โรนัลโดจะได้กลับมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกหรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับถึงตอนนี้มีรายงานนะครับว่า CR7 เนี่ยเตรียมรับฟังข้อเสนอการย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดทุกข้อเสนอครับในช่วงต้นปี 2023 นะครับซึ่งถึงตอนนี้ครับล่าสุดนะครับก็มีรายงานว่าเชลซีครับคือม้าตัวแรกนะครับที่ตกเป็นข่าวกับคริสเตียโน โรนัลโดนะครับในช่วงเปิดตลาดซื้อขายรอบ 2 เดือนมกราคมนี้ครับโดยกระแสข่าวการย้ายทีมของคริสเตียโน โรนัลโดนะครับถูกกลับมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่มีรายงานว่าเอริก เทนฮากนะครับพร้อมเปิดไฟเขียวปล่อยคริสเตียโน โรนัลโดออกจากทีมตั้งแต่ช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้เลยครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยตกเป็นตัวสำรองอย่างต่อเนื่องในทีมยุคของเอริก เทนฮากครับซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับคริสเตียโน โรนัลโดก็ตกเป็นเป้าหมายของเชลซีในยุคของท็อดด์ โบห์ลี่ครับเจ้าของคนใหม่ชาวอเมริกันมาแล้วนะครับแต่ทว่าถูกแตะเบรกโดยโทมัส ทูเคิลครับผู้จัดการทีมของเชลซีณเวลานั้นนะครับแตะเบรกใครไม่แตะ แตกเบรกเจ้าของสโมสรก็มีอันต้องอำลาตำแหน่งไปครับสำหรับโทมัส ทูเคิลจนการเข้ามาของเกรแฮม พอตเตอร์นะครับรายนี้ดูแล้วน่าจะอยู่เป็นครับเจ้านายอยากได้ใครก็จัดมาเลยครับเดี๋ยวเกรแฮม พอตเตอร์จัดให้แล้วกันครับนั่นหมายความว่าช่วงตลาดซื้อขายรอบ 2 ช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับถ้าเกิดเชลซีเดินเครื่องจังจริงๆจังๆนะครับในการทาบทามคริสเตียโน โรนัลโดซึ่งสามารถเจรจากับต้นสังกัดอื่นได้แล้วแบบไม่ผิดกฎบอสแมนครับก็มีโอกาสไม่น้อยครับที่เชลซีจะได้ตัวคริสเตียโนมาร่วมทีมนะครับอาจจะต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดคว้ามาร่วมทีมเดือนมกราคมนี้นะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้แบบฟรีๆก็สามารถเจรจาทาบทามได้เลยเช่นเดียวกันครับโดยช่วงเวลานี้นะครับว่ากันว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างมากเลยครับทั้งตัวคริสเตียโน โรนัลโดนะครับที่ตกเป็นตัวสำรองของแมนยูนะครับรวมไปถึงเอริก เทนฮากก็ไฟเขียวแล้วครับถ้าเกิดอยากย้ายก็เชิญเลยครับไม่ว่ากันนะครับสุดท้ายครับต้องรอดูกันต่อครับว่าตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้คริสเตียโน โรนัลโดกลับจากศึกฟุตบอลโลกเขาจะกลับมาที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ครับถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลูกหนังปันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้ 3 ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube TikTok ปั่นไซโค้งเราจะมาพูดคุยในเรื่องราวสุดปั่นในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยขอบคุณครับ